ครับจริงๆเป็นภารกิจแรกเลยนะครับที่ท่านคุณหญิงกัลยา โสภณพนิชท่านได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านวางนโยบายไว้กรอบก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งนะครับก็คือว่า ขอบรรจุเป็นนโยบายเร่งด่วนข้อ7นะครับใน12ข้อของรัฐบาลที่ต้องทำเขียนไปเฉพาะเลยนะครับว่าไม่ใช่เป็นการพัฒนาคนเฉยๆไม่ใช่เป็นการพัฒนาในรูปแบบต่างๆแต่เขียนไว้เลยว่าให้พัฒนาคนสู่ศตวรรษที่21ด้วย coding นะครับซึ่งมันเป็น รูปแบบการปูพื้นฐานวิธีคิดนะครับวิทยาการคำนวณหรือจะเป็นวิธีคิดกับการใช้ชีวิตประจำวันของหลักสากลทั่วโลกนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับท่านคุณหญิงกัลยาท่านจึงผลักดันนะครับให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการ coding แห่งชาติขึ้นจริงๆเป็นประวัติศาสตร์นะครับในครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่เรามีคณะกรรมการ coding แห่งชาติขึ้นนะครับแล้วก็รวมจากหลายภาคส่วนมานะครับยังมีอนุกรรมการที่รับผิดชอบอยู่นะครับในอนาคตเราจะมีตั้งกองทุน coding แห่งชาติเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายนี้ลงไปสู่ฐานรากในความคิดของ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ชั้นประถมวัยครับผม coding มีหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าที่เราเข้ามาวางและขับเคลื่อนนะครับเราเน้นตั้งแต่ประถมวัยป.1 ป.2 ป.3 นะครับจริงๆเป็นเริ่มตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนขึ้นมา เรียนอย่างไรนะครับให้มีการใช้หลักวิธีคิดนะครับมี STEM เข้ามา STEM เนี่ย ในส่วนที่เป็นของ STEM เนี่ยคุณหญิงเพิ่มตัว A ขึ้นมาน่าจะเป็น STREAM นะครับก็คือเป็นเรื่อง Art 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 นี่คือ Art ทั้งศิลปะแล้วก็ Art ทั้งการที่เป็น Art ในหลักการพัฒนาคนนะครับเราวางรากฐานตั้งแต่ประถมวัยจนถึงป.3 นะครับป.4 ช่วงประถมเนี่ยนะครับเรียก Unplug Coding นะครับก็คือเรียนอย่างไรให้มีทักษะในการใช้ชีวิตแก้ปัญหาเป็นแก้ปัญหาชอบแล้วก็มี ทักษะที่เรียกว่าเล่นอย่างไรที่เด็กจะมีความสุขแล้วก็เล่นเป็นขั้นเป็นตอนนำไปสู่การแก้ปัญหาเป็นในชีวิตประจำวันครับ Unplug Coding นะครับในหลักการเนี่ยคนอาจจะรู้จัก coding ตอนนี้แพร่ไปเยอะแล้วแต่คนมักจะถึงเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง AI เรื่องหุ่นยนต์เรื่องเทคโนโลยีต่างๆนะครับแต่ Unplug Coding นะครับไม่ได้เป็นเรื่องพวกนั้นนะครับเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องที่จะนำไปสู่วิวัฒนาการในกลางหรือปลายทางซึ่งเด็กแต่ละคนจะแยกไปสู่สาขาอาชีพที่ต่างกันไปนะครับแต่ว่า Unplug Coding เนี่ยแหละครับจะเป็นการ วางรากฐานในเชิงวิธีคิดแบบวิทยาการคำนวณคิดแบบเชิงคอมพิวเตอร์คิดเป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักการนะครับเช่นสมมุติตอนเด็กๆเราเล่นหมากเก็บเราเล่นตั้งเตเราเล่นเกมเศรษฐีเราก็ต้องเดินโดยวิธีคิดปัจจุบันมีเทคโนโลยีทาง โทรศัพท์มือถือหรือ เทคโนโลยีเข้ามาเยอะจนเกินไปทำให้เด็กอาจจะไม่ได้หันกลับไปคิดวิเคราะห์เรื่องนั้นแต่ว่า search แล้วก็ไปเจอเลยเพราะนั้นเราต้องย้อนกลับมาว่าวิธีคิดตั้งแต่เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยจะทำยังไงและในอนาคตนะครับถึงจะไปควบคุมคอมพิวเตอร์ได้ไม่ใช่ให้คอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีมาควบคุมเรา โรงเรียนสพฐเป็นพื้นฐานเลยนะครับและตลอดจนอาชีวะต่างๆนะครับซึ่งคุณหญิงดูอาชีวะเกษตรแล้ว ตั้งแต่สพฐไปสู่อาชีวะรวมทั้งสมสสทศที่เป็นสสวทด้วยนะครับที่เป็นหลักพื้นฐานที่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็วางระบบของการเรียนวิทยาการคำนวณตั้งแต่การออกแบบหลักสูตรนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของครูการอบรมครูทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับตอนนี้เราอบรมครูทางออนไลน์เป็นประวัติการณ์เหมือนกันนะครับ 200,000 กว่ารายนะครับต่อไปก็จะเป็น face to face นะครับซึ่งจะมาคัดในการอบรมครูนะครับเพื่อที่จะ นำไปเผยแพร่ให้ทั่วครอบคลุมทุกภาคส่วนของประเทศไทยครับผมขณะนี้เป็นที่น่าดีใจนะครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากประเทศไทยวันนี้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเรายกระดับขึ้นมารัฐบาลให้ความสำคัญนะครับเป็นวาระแห่งชาติเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับในเรื่อง coding เพราะฉะนั้นถ้าเราปูรากฐานนะครับจากปีที่แล้วที่คุณหญิงเริ่มปูรากฐานด้วยการอบรมครูนะครับ 1,000 คนเริ่มต้นเลยนะครับเราไม่รอเทอม1นะครับเราอบรมเลยจากกลางเทอมเพื่อเปิดเทอม2เริ่มสอนนะครับจากวันนี้ไปนะครับในปี 64-65 นะครับเราจะเห็นผลนะครับในการที่จะ upskill reskill ของเด็กแล้วก็คุณครูแล้วก็ อาจจะรวมไปถึง coding ในครอบครัวด้วยนะครับ coding for farm ที่ลงไปสู่แปลงเกษตรด้วยนะครับแล้วก็จะส่งผลไปถึงการสอบพิซซ่าในอนาคตด้วยครับ ทักษะพิเศษของลูกหลานไทยนะครับในหลักการนะครับจะย้อนกลับคืนไปสู่การคิด บนพื้นฐานที่เราเติบโตมาแล้วเราก็จะคิดวิเคราะห์เป็นขั้นเป็นตอนนะครับคิดแบบเป็นระบบแก้ปัญหาให้ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เสริมเข้าไปอีกนะครับจะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็คิดวิเคราะห์แบบเป็นขั้นเป็นตอนในชีวิตประจำวันแล้วยังเป็นความคิดที่ทันสมัยสากลไปสู่อนาคตให้เท่าทันกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แล้วก็เท่าทันกับศตวรรษที่ 21 ครับ ผมขอขอบคุณคุณครูนะครับทั่วประเทศนะครับโดยในนามของทีมงานของดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิชนะครับที่คุณครูช่วยกันนะครับมาวางรากฐานนะครับจากวันนี้เนี่ยได้อบรมไป พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็จะกระจายไปให้ครอบคลุมให้ทั่วโดยสสวท.แล้วก็สพฐ.นะครับส่วน ในภาคองค์ประกอบต่างๆนะครับทุกองค์ประกอบของทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องจะมารวมกันใน coding แห่งชาตินะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอทำงานเป็น เครื่องไม้เครื่องมือนะครับทางเชิงนโยบายและก็ขับเคลื่อนเชิงยุทธศาสตร์ให้ไปถึงจุดหมายที่คุณครูประเทศแล้วก็เยาวชนนะครับได้มุ่งหวังไว้ที่เราจะไปสู่สากลและทันสมัยในศตวรรษที่ 21 ครับ ขณะนี้ถ้าคุณครูสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับจริงๆเป็นทุกภาคส่วนนะครับของกระทรวงจะเป็นกระทรวง ศึกษาธิการกระทรวงดีหรือกระทรวงอวก็ตามนะครับส่วนในกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีทั้งสพฐสสวทนะครับแล้วก็สชนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ว่าจะมีการร่วมมือในการอบรมกันอย่างไรนะครับเรายังมีทีม coding ของสพฐสสวทที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นปึกแผ่นนะครับก็จะนำนโยบายแล้วก็การปฏิบัติลงไปสู่โรงเรียนนั้นๆแม้จะเป็นพื้นที่ห่างไกลเราก็จะไปครับ